สวัสดีครับ ผมนักพยากรณ์ดวงดาว ผมขอเปิดดวงชะตา และให้คำแนะนำสำหรับทุกท่าน ในช่วงสัปดาห์วันที่ 1-7 ธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเปลี่ยนผ่าน เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี และมีพลังงานของดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ที่ส่งผลให้เน้นเรื่องความมั่นคงทางฐานะ และการเตรียมพร้อมรับปีใหม่ครับ ภาพรวมของสัปดาห์นี้คือ การเก็บเกี่ยวผลผลิต และการสร้างความมั่นคง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการสะสางภารกิจที่ค้างคา การวางแผนการเงินระยะยาว และการมองหาโอกาสที่จะขยายธุรกิจครับ 1. การงานและการเงิน การงานเป็นสัปดาห์ที่การงานมีความมั่นคงสูง และมีโอกาสเก็บเกี่ยวผลผลิตจากความพยายามที่ผ่านมา โชคดีในเรื่องการงานจะมาจากการใช้ความรู้ความสามารถ และความเป็นมืออาชีพของตนเอง เหมาะสำหรับการสรุปรายงาน ปิดยอดขาย และวางแผนกลยุทธ์สำหรับปีหน้า ผู้ที่ทำงานด้านกฎหมาย การศึกษาหรือการต่างประเทศ จะโดดเด่นเป็นพิเศษครับ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก และมีโอกาสได้รับลาภก้อนใหญ่ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่คาดไม่ถึง โชคลาภที่ได้มามักมาจากการทำบุญ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น อย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวในช่วงปลายปี ควรจัดสรรเงินเพื่อการออมและการลงทุนด้วย 2. โชคลาภและความรัก โชคลาภ มีโชคลาภมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะโชคที่มาจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ผู้ใหญ่ หรือเลขทะเบียนรถบ้าน การเสี่ยงโชคในช่วงกลางสัปดาห์ อังคารพุธ มีแนวโน้มที่ดีเป็นพิเศษ ความรักคนโสด มีโอกาสพบคนถูกใจที่มีฐานะดี วุฒิภาวะสูง หรือเป็นคนที่มีเกียรติในสังคม ความสัมพันธ์จะดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป และเน้นความมั่นคงทางอารมณ์มากกว่าความหวือหวา ความรักคนมีคู่ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์อบอุ่นและเข้าใจกันดี หากมีแผนที่จะสร้างครอบครัว ซื้อทรัพย์สินร่วมกัน หรือจัดการเรื่องการเงิน ถือเป็นเรื่องที่ดีในการเริ่มต้น 3. สุขภาพและข้อควรระวัง สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่ควรระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหัวเข่า กระดูก และข้อต่อ เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เน้นความหนักแน่น ควรให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายที่ไม่หักโหมจนเกินไป ข้อควรระวัง ระวังเรื่องความตึงเครียด หรือความกดดันจากการแบกรับภาระหน้าที่การงานไว้มากเกินไป ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายจิตใจ คำแนะนำการปฏิบัติเพื่อเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับสาธารณูปโภค บริจาคเพื่อการสร้างโรงเรียน ห้องสมุด หรือบริจาคทุนการศึกษา จะช่วยเสริมพลังของดาวพฤหัสบดี ให้คุณมีปัญญาในการหาทรัพย์ และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส การบริจาคเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม หรือสิ่งของจำเป็นให้กับผู้สูงอายุหรือยากไร้ จะช่วยเสริมดวงด้านความมั่นคงและโชคลาภ มูเตลูเสริมพลัง สีมงคลหลักคือสีฟ้าอ่อน สีน้ำเงิน และสีขาว จะช่วยเสริมเรื่องการงาน การเจรจา และความมั่นคงทางการเงิน เคล็ดลับความสำเร็จ ในสัปดาห์นี้ให้ยึดมั่นในศีลธรรมและความซื่อสัตย์ การทำธุรกิจหรืองานใด ๆ ด้วยความจริงใจ จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ ขอให้สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จและความสุข เตรียมพร้อมต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับ